อ่าสวัสดีครับนะวันนี้ผมจะมาเรียน icon โปรแกรมครับนี่นี่ครับนี่นี่นี่ครับ เออต้องไปดาวน์โหลดนี่ icon โปรแกรมมาก่อนครับ เราต้องไปดาวน์โหลด icon โปรแกรมมาก่อนนะครับ อืม อืมนี่ครับ ไม่ช้าสักนิดๆนะครับก็อย่าไปสนใจมันครับ เข้าไปครับอ่า นี่เลยครับมันจะได้อย่างนี้มาครับ ตัวหนังสือใหญ่ไปหรือเปล่า อ่าอย่างนี้ครับนี่ไงอย่างนี้ไปหาละ หาดาวน์โหลดตามเว็บอะไรก็ได้นะครับเออ หาดาวน์โหลดต้องอะไรดีกว่า หนึ่งนาทีครับ ช้าจริงเลย ให้มันติดเลย มาเลยครับเริ่มเลย อ่า อืมตังไปเลยนะเอา เชี่ย อ๋อนี่มาละ Google เลย จะพิมพ์มาครับ อืมก็จะ เป็นบางส่วนบางอย่าง ที่อาจมีพลังงานบางอย่างที่แฝงอยู่ก็เป็นได้ นะครับ โอเคครับ ไม่ต้องเป็นต้องมีก็ได้ครับผมใส่ไว้ เฉยๆนะครับ อ่านะครับ นี่ครับอ่า ก็ icon โปรแกรมนะครับพี่ตอนนี้ icon โปรแกรมนะครับ ส่วน เอ่อ เฮ้ยอะไรเนี่ย O N O N icon icon ไอคอน โหลด icon โปรแกรมครับ อืมโหลดโหลดแล้วก็โปรแกรมครับ โหลดว่าอย่างนี้ครับอย่างนี้นะครับ เข้าไปครับ อืม ไม่ใช่หว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่เต็มเลยเว้ย นี่ก็ไม่ใช่เหมือนกัน เออบางคนถามว่าไอไอไอของผมเป็น Windows อะไรครับ ของผมเป็น Windows xp นะครับ ไม่ใช่ Windows เจ็ด อืมขอบคุณมากครับเจ้า ชอบมานานแล้วเหี้ย สามลงสามแยกโอ้ยเว็บเว็บมาตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็รอมัน สำหรับคนที่ใช้ ไอ ดี เอ็ม นะครับ อืม icon อืม โอเคสิ่งที่สองก็มาเลือก icon เลยกับ นี่ไงครับอ๋อ นี่อย่างอันนี้อืมแมวนางกวักเนี่ย อืมเนี่ยครับ อืม ก็เป็น Windows กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ตรงนี้ กดไปเลยนะครับ จะให้ลิงก์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ เอ่อ Control C ก่อนเนอะ สร้าง ใดก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เอ้า ลบเลย เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับมัน ผิดครับ เนี่ยครับเราจะเก็บไว้นี่ ได้นะครับอ๋อ นี่ครับก็ดาวน์โหลดไปดาวน์โหลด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 ไปแล้ว ก็มา ไปหาดูโปรแกรมก่อนนะครับ ไปหาดูโปรแกรมอืม อืม ตรงนี้ มันจะบอกว่าที่เก็บอะไรเนี่ยครับ ก็เข้าไปเลย นะเข้าไป เข้าไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เรียกฟาคายสองครับเออนี่นี่เออมันจะมันมีให้นะครับ เออ ก็มีแล้วนะครับ มา สร้างอีกชุดมาหนึ่งอันนะครับ นี่สำหรับของอันนี้ของเป็นคลิกขวาที่ ไอตัวไอ้นั่นเนี่ยที่คุณจะเปลี่ยนครับมาที่ property นะครับ แล้วก็มาที่ เอ่อ guest guest อะไรวะไม่รู้เรื่องอันนี้มาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เออนี่มันจะมีอันนี้อยู่นะแล้วมาตรงนี้ครับ setting icon นะครับมาที่ เอ่อ power นะครับ ไปที่ power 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 นะครับ ไปที่ตัวที่ผมเขียนไว้นะครับ ไปที่ ดาวน์โหลดนะครับเอา ดาวน์โหลดนะครับ icon เกมเกมเกมคอนเกมคอ อ้อไอคอนี่นะครับดูอย่างนี้ รูปนี้ที่ฟ้าไฟสองหรือเปล่าอ้าวฟ้าไฟสองไปเลยครับ อืม apply ครับถ้าอยากให้มันอยู่นั้นก็กด apply ถ้าอยากให้ อยู่วันสองวันนี้ก็กดเอ่อโอเคไปครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้เลย นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าอ่ามันก็เข้าได้ด้วยนะครับเนาะอ่านะผมก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อืมนี่ไงเข้าได้ครับ เข้าได้แล้วก็ว่างเปล่าด้วยครับไม่มีอะไรครับ นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ